ชีวิตหรูของน้องแอลลี่ อชิรญา รับทรัพย์หนึ่งร้อยล้านค่ะ ต้องบอกว่าอูฟูค่ะ รับทรัพย์ร้อยล้าน ใช้หนี้ให้พ่อ ยี่สิบหก ล้าน ชีวิตหรูของเอลลี่ไม่สนใจดราม่าดังไกลระดับโลกขึ้นชื่อว่าลูกสาวแห่งชาติไปเลยละค่ะสำหรับแอลลี่ลูกสาวของพ่ออ่ำอมรินทร์นั้นออกมาแจ้งข่าวลือว่าฮอตงานรุม สิบห้า ตัวโกย หนึ่งร้อย ล้าน ขอบคุณทุกแบรนด์ที่เห็นศักยภาพ แต่โบยให้ถามค่ายเรื่องรายได้ค่ะ ปีหน้าก็เตรียมกลับเกาหลีนะคะหวังว่างานเพลงเนี่ยจะออกมาได้ดี ไม่น้อยที่ไม่ได้ไปเรียน enjoy ในการทำงาน ไม่ได้ฮอตขนาดนั้น ก็ขอบคุณในทุกๆแบรนด์มากๆ ที่เห็นศักยภาพและความพยายามของเรา และก็ยังรับได้อีกนะคะ มาเลยค่ะ ขึ้นแทนว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติในวัย สิบแปด ปีไปเลยล่ะค่ะ สำหรับลูกสาวของเราอย่างแอลลี่ อชิรญา มีข่าวแว่วหนาหูมาว่าเจ้าตัวรับงาน มีจีบมาถึง สิบห้า ตัว โกยไปร่วม หนึ่งร้อย ล้าน ตื่นเต้นมากๆ อยากจะเจอกันบ่อยๆ ส่วนงานต่างประเทศก็หวังว่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ น่าจะช่วงปีหน้า เดี๋ยวจะต้องกลับไปเกาหลีปีหน้า ไปทำเพลงหวังว่าจะออกมาดี ทุกคนตื่นเต้น ฝากรอด้วยค่ะ งานนี้สาวแอลลี่ตอบกลับว่าหนูไม่ได้ฮอตขนาดนั้นนะคะ ก็ขอบคุณในทุกๆแบรนด์มากๆที่เห็นศักยภาพ แถมเจ้าตัวยังเปรยอีกว่าถ้ามีใครจ้างอีกเนี่ยพร้อมรับเรื่อยๆ ส่วนเรื่องค่าตัวในกวาดไปร่วมหนึ่งร้อยล้านเจ้าตัวบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหนูไม่รู้เลย ต้องถามไปที่ค่ายเลยค่ะ เรารู้แค่ว่าเรื่องโชว์ของตัวเองเนี่ยเราจะทำได้เท่าไหร่ ไม่รู้เรื่องตัวเลข แค่ทำงานให้มันออกมาดีขึ้นเรื่อยๆ ให้คนได้เห็นว่าเราพยายาม ขอบคุณทุกคนที่คอย support รู้สึกดีใจในสถานการณ์ที่เราเองก็ยังไม่ได้ปล่อยเพลง แต่ก็ยังมีคน support ก็อยากให้ทุกคนนั้นติดตามกัน ซึ่งนอกจากนี้แฟนคลับชาวไทยเองยังมีแฟนอินเตอร์ที่ติดตามมากขึ้น และได้รับความรักจากมากมาย มหาชนชาวไทยเรียกได้ว่าจากที่เธอเคยจุโดนใครต่อใครว่านั้น รวมถึงมีการออกมาบอกกระแสว่าเธอไม่สวยโถมเข้ามา สิ่งนี้ทำให้หลายคนเห็นได้ว่าการเวลามันพิสูจน์คนจริงๆล่ะค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ด้านของน้องแอลลี่ออกมาเปิดเผยค่ะ